กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนสุหม่องสุบ่อน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิไปเอาลำมันพี่น้องเอ้ย ไปดงพุ้นแหละ คนขับรถไถ <laughs> บ่ได้ขี่รถไถหลายปีแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นอันอื่นแล้ว เขาบ่แปลงเนาะ หำทางกันเนาะ เป็นโศกเป็นเหวอยู่ บ่ได้มาแต่โดนเลย ต้องไปอยู่บ่ผาประธานน่ะ ฮะ ไปแล้ว ปีนี้ไปแล้วบ่ น้ำบกบ่ ทางที่เฮาไปผาประธานพี่น้อง ทางที่เฮาไปงมหอยน่ะ นี่ก็สิเป็นป่าเป็นดงเด้อพี่น้องเด้อ เขาฮ้องมันหยังอันนี้นะ
คนตากฮ้อน
อันนี้บ่คนตากฮ้อนนะ หากแต่ว่าหัวมันปุ่มบ่
โอ้ย หัวมันงาม
หัวปุ่มหรือหัวยาว ไปเบิ่งไป ตอนนี้ป่าดงพี่น้องจ๋า <laughs> มาดง มาดงตอนนี้ มื้อนี้นะแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้ไปในเมืองเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหัวมันก่อน ยังขุด ขุดฝั่งใดนี่ ปลา ขุดง่ายอยู่บ่ ลองขุดให้ข่อยเบิ่งดูค่ะ ในไสจกเด้ เออ คนมาสั่งน่ะหลายติ เออ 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 หัวยาวเนาะ มันอยากเน่าเนาะ
มันนี่มันเค็ม
เอา มันเค็ม มันงามโพดเนาะ เออ รถไถเดียวเบิดบ่น่ะแก่เมื่อน่ะ ของข่อยน่ะ
เออรถไทยเดียวเต็ม
ไปแถมไปยังได้เฮ้ย
โอ้ยมีแต่อยากให้แทนเด้เพิ่นนี่เนาะ
<laughs> ว่าสัตว์ว่าสิ
ขณะอันนี้ก็งามเลยมันเป็นตุ่ม
เนาะ เออ เออ หั่นล่ะ
หัวนี่นะมันดีกว่า
แต่หัวงามๆอีแลคนตางอนเนาะเขาห้องเนาะข้อยอยากได้แบบนี้แล้ว
อันคันข้าได้สิมาอีไทยนั่นแล้วอะแล้วเตอันชื่อของไอ้แก้วนั่นมัน
มันเป็นอะไร
เป็นเด็กซี่แล้วอะ
แล้วมันหัวบ่ใหญ่บ่ก็
ลำมันบ่
เก็บเอาหน่อยกว่านี่น่ะนี่
เออยังบ่เห็นยังบ่ได้เก็บ คัดอย่างดีเลยแหละ
โอ้ยสะมันเห่าแท้เด้
โอ้ยน้องเฮาเอาให้หมู่ซื้อเฮาก็ให้จบเจือแม่นเหรอวะ
แม่น่ะแล้วเนาะ
ไผสิไปเอาอันของขี้ไล่ให้หมู่นะแม่นเหรอวะจุก้อยบ่เฮ็ดแนวนั้นใด
อืมอืมอืม
อลีเฮ็ดหยังคือกัน เอาขึ้นรถอี
อืม
ขณะหามัดไว้
ตัวมัดนะครับ
ขายออกรถอี
พาถ่ายใครเลย นอนกระหม่องบ่นี่
จ้างพระเจ้าอันพวกทางป่า
เอออัน
ก็นอนอยู่ที่อ่ะ
พวกทางป่ามาทางของเจ้าเนาะแต่ละมื้อนะ
พ่อคอยจ้างบ้านพูดทางเซโน
จ้างได้รายวันได้ใด
เขาอยากมาซอยเนาะพี่น้องเคยโต วันละ 50-60แล้ว
เออ หา60หาหลายจ้าง
เออกินข้าวน้ำเฮา
อืม
คนตางอนอันนี้นะไพ่ก็อยากได้
แถมให้เต็งเบิดซะเด้อสัตว์ทางหลัง
อุ้ยมันอันนั้นเลยเขาเจ้าซัก
มันเป็นอะไรมันขี้ลายบ่
มันไม่ได้ขี้ไล่มันก็งามเลย อยากไหวเขาเจ้าว่าแทน
กว่านี้ตัวนี้ก็สัตว์ก็ดอดอยู่นี่
อุ้ยตัดดีเด้อพี่นาย
คันดีและหักบ่อยากปั่น
มันไม่ได้เกี่ยวกันเด้ออันลำอันแนวนี้นะมันแห้งเป็นหัวคอยสิบอก
เออ เออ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  หักปั้นให้กันแน่ว่า
เออ
นับก็นับโพดนับโพดได้นะ
อุ้ย ไม่ได้กลับไปจากเรื่อง
เออ มื้อนี้มาซื้อลำมันบุกดงเลยพี่น้อง
ไอ้ซอกเขามาสั่ง 2,000 ลำ
เขาเจ้ามาสั่งบ่2,000 ลำผู้
ด้านเขาก็มาสั่งเอา
เอ อ
ปริญญามันเบิดเจ้าไปก่อน
เออ
ถ้ามันบ่พอเจ้าจะมาซื้อไหม
เออ ซื้อใหม่แล้วมาก็สิบ่มือยังหั่นติสิเบิดหั่นติ
ใช้ก็อยากได้นะยามันเบิด
เออสวนอยู่ในก็กว้างเติบบ่ สะออนเพิ่นได้ดินดงเนาะอ้อมน้ำบางจับเรียบร้อยบ่
กำลังเห็นนะ
เออ
กำลังเห็นเจ้าอันนี้ หากระสิ
ทางเว้านี่อยู่หน้าบ่แรงบ่
เออ เที่ยวเมื่อเที่ยวมาแล้วบางเทื่อ
เออ
หัวอยู่
เออ ลำมันอันละจักลำนี่สิบ่
สาว
เออ
เอาโจมขึ้นได้ไหม
อืม เด้อน่ะคนโจมก็ได้
เฮ็ดหยังที่อยู่นาปลูกมัน
ปลูกมัน
อยู่เจ้าแข่งหาเงินเก่งเนาะ
หักมันบ่ โอ้ยปลูกมันก็ลุบลุบมันมีแต่ยอด มีแต่หากไปซื้อมานะ
โอ้ยคอยจะบอกให้นะกับเจ้าบ่แม่นเว้าดอก
เออ มันข่อยมันมีห้าข่อยไปซื้ออยู่บ้านนะกับเอื้อยข่อยนั่น
คอยไปเอากับผัวคอยนะ ที่ตัวขาย
เออ
คอยอันไปซื้อกับผัวคอยปีนั้นนั่นคอยเอามาเลย
แถมกับบ่แถมอีก
จ้างว่าเขาสิแถมให้เจ้าคอยสิบอกเขาไม่ได้ให้ได้
เออ อันนั้นจังอยากมาซื้อแถวไกล
แต่คอยยังอันซื้อบ่แม่นเว้าได้เขาบ่ให้ได้
ๆเออ อืม
เขาคิดว่าเป็นเงินแน่หรอวะเขาคิดเขาซื้อ
แม่นแม่น เออว่ะ
คือเขาไอ้โทรเขาก็ให้เจ้าอยู่ดอกโหลดใดๆเขาปฏิก้าเอาบอกเขาบอกเงิน
ไผ่ทองใส
เขาไอ้โทรเขาแม่นมันพอบอกดู
เออ
แม่นหรอวะ
เออ
เขาบ่ให้ได้กับคนบ่รู้จักกันอะไร
อืม เบิ่งตามันหักนะครับเอาลงเอาลงโลด
อันนี้นะบ่ต้องห่วงหัวมัน
อืม
ของคอยเลือกเอาบ่แม่นคอยสิเอาอันที่ไล่ปลูกคอยคัดเอาอย่างดีโลด
เออมันบ่ตายแล้วว่ะ เมื่อก็สิทมเหงาทมเหงาเป็นหมัดโลดเนาะ
แล้วเจ้าก็เลี้ยงไว้แล้วก็เจ้าก็เอาขี้ดินถม
ตัดออกบ่ตัวเฮาหมัดนี่
บ่อยากตัดก็ได้
เออ
ตัดสั้นไว้แต่เอาขี้ดินถมสองข้างเด้อ
อืมอืมอืม
เจ้าอยากอันตัดก็แล้วแต่เจ้าเห็นอะไรก็ได้นะ
อืม จะเอาลำมันกับขักนั่นแหละยันบ่พอดอกเนาะเฮ้ยคันแม่นปลูกสวน
ลายแค่บ่จักลาย
สวนสำใดสำหนึ่งนี่บ่จักว่าไร่นะเดี๋ยวนี้
จักเฮกตา
<laughs> บ่หลายปานใดก็ยังบ่ได้เบิก <laughs> โอ้ว่าสิมีเงินเบิกบ่
โอ้เบิกมันก็บ่ได้น้อยได้
เมื่อยเด้เออซื้อลำมันก็แพงแล้วนั่งได้บ่นี่
โอ้ยอันข่อยขายพี่กายนี่ข่อยให้ขายรับเลย2 บาทบ้านหมกไข่มาเอาข่อยบ่ได้ตัวเจ้า
อื ม เออ
เอออันนี้แหละเจ้าซื้อถูกแล้วจังหน่อยนี่ข่อยให้ขายแพงรับละ2
โอ้ยของเว้าเอาล่ะเบื่อเด้
ข่อยบ่ได้เว้าตัวเจ้า ถามรถเขาเอ้ยโทรเอ้ยแก้วเขาบ่เชื่อ
เออ
เขาแห้งขายประจำเลยพวกนั้น
เออ
โอ้ยเขาก็อยากปลูกแปลงกันนี่
แม่นแม่น สวนตัวนี้ก็กว้างมหาสิกว้างยังมีสวนในอยู่บ่นี่นะ
เออ
ป้าโต
สวนในนี่แล้ว
แบบบ่ได้เสียเงินเนาะเฮ็ดเบ้าเองโลดเนาะ
ข่อยจ้าง
เบ้าใด
เออจ้างพวกนี้
เออ
พวกมาทางป่าให้จ้าง
เขาเจ้าเฮ็ดเบ้าแนวใดนั่นน่ะ
ข่อยจ้างเป็นวันหั่นแหละ
เขาเจ้าก็เฮ็ดไว้อยู่
เออเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ จักคนมาทางป่าเจ้าเนาะ
สองสามคน
เออ เขาเจ้าก็นอนกระหม่องเลยแหละว่าเนาะ
สอง
เออก็ไข่
สามสิปลูก พ่อซื้อสิตายค่อยว่าอันนี้รับระบาด ตะกี้จุค่อยบ่มีน่ะไปหาเอาพวกโลก
ลำละบาทพี่น้องเอ้ยว่าพ่อซื้อเบิ่งแหน่ผู้ขายก็เว้าคือได้
แล้วก็พอซื้อ
เฮาผู้ซื้อนี่ติเฮาละอุกอ่าง
ค่อยก็ยังซื้อพี่ตัวจะยังพี่กายพ่อก็ซื้อ 2-3 พันดำพ่อไปซื้ออยู่พุ่น
บ่ ซื้ออยู่ไสนี่
พ่อไปซื้อมาแห้งอยู่ม่วงไข่นั่นนี่นั่นซ้ำนั่นเลยไป
เออ
เอออีพ่อเราไปซื้อพี่กายไปซื้อพ่อไม่ได้เบ้าตัวเจ้า พ่อละป้าพ่อมาเห็นว่าอะไร
อืม
อันนี้นะมันล้ำซื้อไปแล้วก็คักแท้
อืม
นี่นะคะ คนตางอนแหละนี่นะบักเป็นปุ้มขาวๆนะ
บ่แบบเป็นหวีน่ะบ่
เป็นสีน้ำแล้วก็เป็นแบบอันยาวๆน้ำ
เออ เออ บ่ได้ซับปนวนเว้นบ่มันเดียวกันล่ะว่านี่เฮ้ย
เดียวกันเลย
ว้าย
ปนก็เล็กน้อยนะปนก็อย่ามันหมดอันนั้นดอกมาค่อยๆ
มันเป็นอะไรปนเล็กหน่อยนะแต่ว่าบ่เป็นหัวบ่จักมาปนให้เจ้านะ
โอ้ยเป็นเบิดแหละ นี่แต่อันคนตางอนเบิดเลยนี่นะ
อืม พี่น้องลำมันจะเต็มรถพี่น้องเอ้ย เสียงรถไถกระดังอ้วกเอียกอ้วกเอียก ตอนนี้กำลังสิเมื่อแหละพี่น้องได้ลำมันจะเต็มรถ เขาเจ้ากระแถมหลายลำอยู่เนาะ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี